มาจ้าพี่น้องจ้ามาจ้าส้มตำปลาร้านัวๆโรยเม็ดกระถิน แต้มผัก ชะอมมะระหน่อไม้ต้มจ้าหน่อไม้สุดต้มขนมจีนมาเด้อจ้าเด้อพ่อพี่น้องมากินกับสาวโคราช สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนสาวโคราชกินแซ่บตามเคยเด้อจ้าเด้อวันนี้สาวโคราชพาพ่อแม่พี่น้องมากินส้มตำปลาร้าแซ่บๆขนมจีน ผักแก้มเราก็มีนี่จ้ะผักชะอมหอมๆ ผักมะระขมๆอำลำพ่อพี่น้องแล้วก็หน่อไม้สดเนาะโรยด้วยเม็ดกระถินมาเด้อจ้าเด้อพ่อพี่น้องจ๋ามากินกับสาวโคราชไม่ร้องรำทำเพลงแล้วจ้ะ ขออนุญาตสโลว์ก่อนเด้อใช้มือเด้อพ่อพี่น้องจ๋า <laughs> มาจ้ะ ลงคลิปช้าหน่อยเด้อพ่อพี่น้อง ลูกไม่ค่อยสบายจ้ะ วิลเลียมไอ มาละ ส้มตำแซ่บๆ หน่อไม้สดจ้ะ ชะอม มาเด้อจ้ะพ่อพี่น้อง มะระ แซ่บๆมาจ้ะ หน่อไม้สด หวานหวานพ่อพี่น้อง มาจ้ะ ตัวป่วนไม่สบายป่ะพี่น้อง ตัวป่วนนอนจ้ะพี่น้อง พริกแขกกับเผ็ดเด้อจ้ะ มาพี่น้อง แซ่บหลาย เผ็ด ส้มตำต้องเผ็ดๆเนาะ เดี๋ยวก็ได้กลับไทยแล้วพี่น้อง อีก 6-7 เดือน <laughs> นับรอ กลับช่วงอื่นไม่ได้จ้ะ ต้องทำงานเนาะ ไม่อยากเอา holiday ออกตอนหยุดงานนะจ๊ะ ไม่อยากเอา holiday ออกตอนทำงาน <laughs> พูดผิด <laughs> ลูกปิดเทอมเลยจ้ะถึงจะได้ไป วิลเลียมปิดเทอม ไม่อยากให้ลูกขาดเรียนจ้ะ ทั้งเม็ด ภาษาไทยเนี่ยก็พูดกลับหน้ากลับหลังแล้วพ่อพี่น้องจ๋า <laughs> ไปไม่รอดแล้ว <laughs> ใครเป็นเบิ่ง <laughs> สาวโคราชนี่เป็นประจำ ภาษาไทยก็ไปไม่รอด สวีเดนก็ไม่รอด <laughs> ผัก นัว หน่อไม้ก็ แพงจ้ะพ่อพี่น้อง หน่อ แขนนี่ยังใหญ่กว่าเลย <laughs> เท่าแขนพี่เลี่ยม สองหน่อ หน่อน้อยๆปอกมาไม่เหลืออะไร หน่อไม้สดนะจ๊ะอร่อย <laughs> ต้มหวานๆเนาะ ผักกระแพง กินประหยัดพ่อพี่น้อง เผ็ดมาก ลืมเอาช้อนมาซดน้ำ <laughs> อ๋อ แซ่บมากพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีไม่ใช่ทุกท่านจ้า